พื้นที่ที่เกิดจุดความร้อนมักพบในพื้นที่ป่านะครับ สภาพเป็นภูเขาสูงชัน การเข้าถึงยากและเกิด คิดเป็น 43.63% นะครับ ส่วนคุณภาพอากาศที่เกินมาตรฐาน
ที่เรากำหนดได้นะครับ แล้วก็ ทำอย่างไรที่ จะไม่
อีกอันหนึ่งที่เราไม่สามารถที่ควบคุมได้คือ หมอกควันไฟป่าข้ามแดนนะครับ ซึ่ง บางควรเพิ่มเติมอุปกรณ์ดับไฟป่า ให้เพียงพอนะครับ โดยเฉพาะเครื่องเป่าลมนะครับ ซึ่งสามารถใช้ทดแทนแรงคนได้ที่ท่านรองกีฬาได้กล่าวเมื่อต้นแล้วนะครับ แต่ว่าเรามีความร่วมมือจากทุกภาคส่วนและประชาชนในพื้นที่อย่างดี
14 กุมภานะครับของปี 63 เนี่ยเรามีค่า ความร้อนจุดความร้อน 1,246
หลังห้ามเผานะครับ ในส่วนของการทำงานเนี่ยนะครับปีนี้ได้ นะครับ ในส่วนการทำงานเนี่ยนะฮะก็จะเน้นในเรื่องของการทำงานในพื้นที่ หมู่บ้าน นะครับเป็นหลัก
ครับเมื่อปี 63 เนี่ยเรามีวันที่เกิด วันที่
นะฮะ ที่สำคัญมี2เป้าหมายก็คือ เป้าหมายแรกก็คือในเรื่องของการที่จะต้องลดจำนวนฮอตสปอตลง
81.75% ครับ ในช่วงระหว่างหลังการห้ามเผาคือ 1 พฤษภาถึง 31 พฤษภาคม
การดำเนินการลดลง ไป ถึงร้อยละ70
แต่ว่าในปี 64 เนี่ยเรามีค่ามาตรฐานจำนวนวันเพียง 46 ช่วงระหว่างการห้ามเผาตั้งแต่ 15 กุมภาพันธ์ถึง 30 เมษายน
ไปหน่วยแล้วครับ
ไม่ไปหลายต้นแล้วนะ
ก็ยังคงเหลือบางจุดนะครับที่ ก็อยู่ในเขตที่เราควบคุมไว้แล้วนะครับตอนนี้
ดูถอนดูอะไรที่มัน ดับ